Hollywood Game Night Thailand
เอาละครับมาสนุกกันต่อนะครับแล้วมาอะไรครับผม
นี่อัดต่อไม่มีเวลาให้อาบน้ำเลยเหรอ ไม่ให้กลับไปสภาพเดิมสักหน่อยเหรอ
กลับมาแล้ว Hollywood Game Night Thailand นะครับทุกวันอาทิตย์นะครับทางช่อง MONO29 นะครับหลังจบพรีเมียมบล็อกบัสเตอร์เราก็มาเจอกันต่อจากนี้ไปต้องใช้ acting และการแสดงสื่อสารกับเพื่อนในกลุ่มของเราให้ได้และเขาตอบให้ถูกมาถ้าถูกปุ๊บขึ้นมาแทนที่เขาให้ได้ในเกมใบ้ให้ท่า คะแนนนำก็คือทีมของคุณกรณ์นะครับ
เดี๋ยวฝั่งนี้คะแนนนำเหรอ
คะแนนนำ
ดูจากสภาพไม่น่าเชื่อ
ไม่น่านำมาได้อะฮะ
แต่มันคุณได้เปรียบเลยนะ
ยังไง
เพราะหมวดหมู่ในการใบ้คือใบ้ให้ท่าเนี่ยคือคุณต้องทำท่าอย่างเดียวห้ามออกเสียงมีแต่ acting ท่าแล้วเพื่อนเราต้องตอบให้ถูกเพื่อเราตอบถูกปุ๊บเราก็จะได้ขึ้นมานะฮะสลับกัน หนึ่งท่าที่ทำแล้วตอบได้ได้5คะแนน ถ้าได้10ก็ได้ไป50คะแนน แล้วหมวดมันเข้าทางของชมพู่เลยคือหมวดตัวละครและการ์ตูนชื่อดัง
เดี๋ยวอันนี้เป็นตัวอะไรคะ
เฮ้ยสารอยู่ไหนเฮ้ยสารอยู่ไหน
เอาให้หมดทุกอย่างเลยคนแรกที่คุณจะให้ขึ้นมาใบ้แล้วเล่นท่าต่างๆคือใคร
คุณพี่ภูครับแต่งเต็มอย่างนี้
ชมพู่ ใครก็ได้ที่ตอบถูกจะขึ้นมาแทนเลยพร้อม ดูนะพร้อม
พร้อมฮะ
ตัวละครและการ์ตูนชื่อดังอะไร เริ่ม
แห้งเจีย
หงอคง
ไซอิ๋ว
หนุมาน
หนุมานมา
ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์ มานิมังกรมานิมังกร
แก้วนามา
โอ้
นางเงือก
นางเงือกมา
เฮ้ยเก่งเว้ย
ซินเดอเรลล่า
ซินเดอเรลล่า
รู้ได้ไงวะ
มานิมังกร
มานิมังกรแม่มา
จระเข้
ไก่ทอง
ชาละวัน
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 ชีเปลือย ชูชก
ชูชกมา
กบเจ้าชายกบ
กบอะไร
หมาอะไรวะ
ของไทยชื่ออะไร
อะไร
วะอุทัยเทวี
อุทัยเทวี
ไม่ได้เลยอ่ะ
ม้ามาเยอะจังวะ
ม้าเยอะเหมือนกันทุกตัวเลย
จาจริงจ้า
ไทยจ้าถูกต้อง
ม้ามาเยอะมาก
ซุปเปอร์แมน
ซุปเปอร์แมน
ไปเลยลูก
เร็วๆไอ้
การกล้วย
การกล้วย
เมฆลา
พระร
พระราม
พระลักษณ์พระรามอะไรใต้อะไร
สมุทร
โนราโนรามโนรามโนรา
นางเงือก
ปลาบูทอง
ปลาบูทอง หมดเวลา ผีเสื้อสมุทร
สมุทรเฮ้ยแต่เราได้เยอะ
ได้อยู่
ตดได้ทั้งตัวนึงไง
สภาพนี้วิ่งเยอะด้วย
เอา คุณ set standard ไว้สูงแล้ว standard ไว้สูงแล้วนะครับ คราวนี้พวกเขาต้องตามแล้วแซงคุณให้ได้อ่ะเรามาดูกันนะครับว่าทีมของคุณกรณ์ได้ไปทั้งหมด 13 คำ คูณ 5 เท่ากับ 65 บวกเก่าอีก 34 นำไปก่อน 99 คะแนน ทีมคุณสำหรับคุณแพทและลูกทีมก็สามารถชนะได้ หมวดของพวกคุณคือ ผีสุดหลอน
โอ้ยง่ายกว่าของเรานะ
ง่ายกว่าเยอะต้องใบท่าให้ได้ผีต่างๆ เอาไงดีครับคุณแพทครับ
เปิดคะแนนผมก็ได้มา
นี่ไง นี่ไงเอาเลย
ยืนตรงนี้เลย
ยัง
พร้อมนะ ข้ามได้นะ ถ้าไม่ไหวใครตอบถูกมาแทนเขานะทำให้เร็วนะ 15 ข้อ พร้อมแล้ว เริ่ม
ผีคอขาด
ผีกระสือกระสือ
มาเลยมาเลยมาเลย
ไปทำไมล่ะ
เมื่อกี้กระสือ
เอฟดู
ปอบปอบปอบผี
ปอบถูกต้องไป
ผีคอ
ขาด
ผีคอขาดถูกต้องมา
ไป เร็วๆ15 15อะไร
อะไร
อะไร
หนังสติ๊ก
แดกคูล่า
ผ่าน
ควายธนู
ควายธนูได้ควายธนู
ควายธนู
ควายธนู
ควายธนู ควายธนู มีเขี้ยว
เฮ้ยห้ามพูด
แดกคูล่าแดกคูล่า
ผีดิผีดิผีดิ
ผีดิเขาเรียกอะไร
แวมไพร์
แวมไพร์ถูกต้อง
โอ้โห
ตีฟันยกเลยนะ
ทีมเป็นมาออกมั่งเลย
ผีตาโขน
ผีตาโขนมา
10แล้ว10แล้วเร็วๆไปเร็ว
ผีทอง
ท้องกลมผีท้องกลม
ผีตาท้องกลมแจ็คมา
เร็ว
อะไรอ่ะ
ผีลูกแก้วผีลูกแก้ว
ผีลูกแก้วถูกต้อง
ผีถ้วยแก้ว
ถ้วยแก้ว ผีหัวโล้น
ผีหัวโล้นกุมารทองโอ้ อะไรพี่แจ็ค
เฮ้ยผีจิจ๊ะผีจิจ๊ะ
อะไรอะไรอ่ะผีหลอกผีหลอกผีสวนผีเข้าผีออกผีเข้าผีออก
อะไรนะ
ผีเข้าผีออก
ผีออกลงได้
ผีเข้าผีออก
ไม่ออกเลยไม่น่าไม่น่า
นาค
เยอะมาก ผีพาย
ผีพายผีพาย
เฮ้ยเฮ้ย
พี่แจ็คมา
เนี่ยเหมือนเดิม
กอลัม
ท่าเดิม
กอลัม ผี
ผีเป็ดผีเป็ด
ผีเป็ดเป็ดได้ครับ
ผี
หมดเวลา
นางรำนางรำ
ผีนางรำ
ผีนางรำ
ผีนางรำทีมของแพทเนี่ยนะครับถ้าจะชนะต้องได้15ข้อ15ข้อชนะตะเกียมีเหมือนคนตะโกนนับว่าได้10มันก็เลยเร่งกันใหญ่เลยไม่รู้ว่าได้15หรือเปล่าและทีมคุณแพท ได้ไปทั้งหมด
เท่าไหร่
เท่าไหร่เท่าไหร่
13อ่ะคนแพ้คุณแพทครับวันนี้เป็นยังไงบ้างมาคุยกันตรงนี้
ครับ
คุณแพ้คุณไม่ได้ไปต่อไม่ได้100,000 บาทแต่สนุกไหม
สนุกครับ
สนุกมากๆหลังจากนี้ไปผมไม่มีอะไรจะให้คุณนอกจาก2คนนั้น
อ๋อโอเคครับ
เฮ้ยแพ้ทั้งปี
แพ้ทั้งปีคุณกรณ์มานี่ครับ ต่อจากนี้ไปคุณคือผู้ชนะที่เข้าสู่ซุปตาเต็ม10ชิง100,000 บาทแล้ววิธีการง่ายๆภูมิใจในทีมตัวเองไหม
ภูมิใจมากๆเลยครับ
คุณเคยนึกไหมว่าผู้หญิงคนนั้นเขาจะแต่งตัวให้คุณขนาดนี้
ไปไหน
ไปไหนคือคุณต้องเลือก1คนจากทีมนี้อีก1คนจากทีมนี้2คนนี้ไปประสานงานช่วยคุณทีมตัวเองอ่ะเลือกใครโอ้โหแม่ตาก็เก่งนุ้ยนี่ก็เก่งมากทำแจ็คพอตแตกหลายรอบแล้ว
ไหนๆวันนี้เขาก็ โดนเต็มๆขอให้ไปสุดเลยแล้วกันครับ
คุณเป็นคนใจเหี้ยมมาก เอาใครก่อน
พี่ชมพู่ครับ
ชมพู่
ทำงานหนักจังเลยวันนี้
มันเป็นฟุตเทจในการสอนลูกในอนาคต
เดี๋ยวนี้เลิกรายการนะเดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวมาขายทุกคนเลยเดี๋ยวก่อน
บังคับซื้อบังคับซื้อเลยชมพู่มานี่ชมพู่มายืนข้างๆเขาเขาเลือกคุณมาแล้ว และอีกฝั่งหนึ่งตะเกียเราตลกกันไปแล้วคราวนี้จริงจังแล้วนะอีกคนหนึ่งคือฝั่งนี้เลือกใครครับ
ขออนุญาตเลือกพี่แจ็คธนพลครับ
คุณแจ็คมายืนตรงนี้ ขึ้นไปยืนกับเขาเลยครับ สองคนนี้จะช่วยคุณกรณ์ในการคว้าเงินแสนจะได้หรือไม่ดูจากสภาพไม่น่าจะได้แต่ว่าผมว่าเราต้องให้กำลังใจเขาเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียว
ครับสำหรับเกมที่5นะครับเกมใบ้ให้ท่าก็สนุกมากๆเลยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วคะแนนทั้ง2ทีมนะครับเท่ากันคือ13คะแนนแต่ว่าทีมผมนะครับก็สามัคคีกันมามากๆทำให้คะแนนรวมของทีมเรานะครับชนะไปอย่างหวุดหวิดเลยทีเดียวเลยนะครับครับผมยังไงก็ขอกำลังใจให้กรด้วยนะครับวันนี้กรเป็นผู้ที่ได้เข้าไปชิง 100,000 บาทรอบแจ็คพอตนะครับก็เอาใจช่วยผมด้วยนะครับผมจะทำให้เต็มที่เลยครับ